สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมพอยอดว่อนเก้าสิบเก้าก็ได้พาท่านผู้ฟัง ไปที่บ้าน พ่อโกนะครับ หรือว่าพ่อบุญเกิดบัวจันทร์นะครับ เพราะว่า ซื้อเหรียญแล้วซื้อว่า โกแต่ว่าซื้อจริงๆแล้วก็ซื้อว่าพ่อบุญเกิดเป็นคนเดียวกันนะครับ ว่า หรือว่า เสียบุญเกิดก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าก็สิเอิ้นว่าเสียนี่ก็คือ คนผู้นี้ มีรถหลายคันนะครับ ก็มีรถแมคโครก็มี รถดำก็มีรถปิกอัพก็มี รถอีสมก็มีนะครับ ก็มีหลายรถก็เลยผมก็เลยบางครั้งก็เลยเอิ้นเสียเสียโกตัวนี้นะ แต่ว่าจริงจริงแล้วก็ซื้อแล้วซื้อว่าบุญเกิดนะครับพ่อบุญเกิดกับผู้เดียวกันนะครับ อาจจะสับสนนะครับของท่านผู้ฟังนะครับให้เข้าใจนะครับ สาเหตุที่พาไปบ้านเพื่อนนี่ก็คือ รถปิกอัพเพื่อนนั่นฮ้องนะครับ ฮ้องมาสองสองเที่ยแล้วว่าซั่นว่า ตั้งแต่ สามสี่มื้อเพิ่นก็ฮ้องเที่ยหนึ่งตอน ตีสองว่าซั่นว่า มาฮ้องอีกเมื่อวานนี่ก็ตอนประมาณหนึ่งโมงเช้าว่าซั่นว่า ฮ้องสองเที่ยแล้วว่าซั่นว่า แต่ก่อนนั้นก็รถคันนี้ของ เสี่ยโกหรือว่าเสี่ยบุญเกิดนี่ก็เคยฮ้องเดะ ตั้งแต่สองสามเดือนขึ้นไปพุ่น มันฮ้อง เลขท้ายรถเพิ่นก็คือก็ออกเดะครับ ว่าซั่นว่า ออกก็เคยซื้อได้ ถูกได้เงินมาแล้วว่าซั่นว่า บัดนี้ก็มาฮ้องอีกว่าจั่งซั้นนะครับ ก็เป็นจั่งซี้ผมก็เลยสิ ไปเบิ่งพา ไปเบิ่งบ้านเสี่ยโกหรือว่าพ่อบุญเกิดนี่แหละครับ ว่ารถฮ้องนี่มันเป็นความจริงบ่ เป็นจั่งใดก็ ไปถามเบิ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าจะเป็นความจริงก็มันอาจสิเป็นโชคลาภนะครับ ดังนั้นก็ เข้ามาแล้วก็กดติดตามนะครับเด้อ ช่องพอยอดว่อนเก่าๆนี่แหละครับ ก็พาไปเบิ่งไปถามนำกันว่า เสี่ยโกหรือว่าเสี่ยบุญเกิดนี่เลาสิว่าจั่งใดครับ ตามไปเบิ่งฟังนำกันนะครับเนาะ ได้ยินข่าวว่ารถรถฮ้องแม่นบ่
ไม่หันรถห้อง
ไม่ก็เออ โอ้ ฮ้องสองมื้อแล้วแม่นบ่ รถคันนี้
เที่ยงหนึ่งห้องตีสอง
เออ
มื้อเช้านี่ห้องเจ็ดโมงเช้า
เออ จังว่ามื้อมื้อนั้นมาก็ได้ยินมาฮ้องนะบัดนี้ก็ฮ้องอีก เลข รถตัวใดก่อ
เก้าสี่สามเก้า
เก้าสี่สามเก้าโอ้มันเป็นเลข เก้าหน้าเก้าหลังตัวนี้แหมมาคิดแล้วมันก็บ่เป็นหลายตัวเด้นี่
แม่น งอนออกศูนย์เก้าสามมันก็ฮ้องคือกัน
เออ
ยังบ่ซื้อ
เออ โอ้อันนี้มันมันเป็นคุณเติบนำรถเนาะเออ
<laughs> มันมันถือหลายเทียอยู่เทียมันออก เก้าสี่ตะลุดนก็
เออ
มันก็ฮ้องคือกันก็ถืออยู่
ได้บ่ให้ได้ได้อยู่นี่เนาะ
ได้อยู่
ได้อยู่เออเออมันได้หน่อยได้หลายก็ยังใครอยู่เนาะเพราะว่ามันฮ้องให้โชคนี่ไหม
เออ ได้สองร้อยหรอมั้งงวน
เออ เออแสดงว่ารถนี่คุณเติมเนาะ ยังว่า ได้ยินเว้าอยู่แหละแต่มื้อมาถามพุ่นล่ะว่า โอ้ ยายแม่ว่าเล็ดรถห้องว่าซั่นว่า ยังว่า ก็ถามอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันก็ลืมเนาะลืมเหมือน เลขรถนั่นไหมเขาบอกแล้วมันก็ลืม
อ่า
บัดนี้ก็ แต่ว่าเลขตัวนี้มันเป็นเลข ว่าหลายตัวเนาะ
แม่น
นี่แหละก็มันเป็นก็เป็นสินะครับนี่เลขรถห้องรถของกัน
ถือว่าก็มีสามตัวเหรอมันเก่ามีสองตัว
ยายโกนี่เออนี่เก้าสี่สามเก้า ก็เป็นสามตัวก็สี่สามเก้าเนาะ
แม่น
กันถ้าสองตัวก็เก้าสี่สามเก้าเก้าสี่เท่านั้นไหม ก็เท่านี้หนึ่งที่
ปกติแล้วมันก็บ่ค่อยฮ้องแม่นบ่แต่ว่ามันฮ้อง
นี่ เออ
ก็บ่แล้วบ่ค่อยฮ้องนี่
ยามใดมัน ฮ้องมันบ่ได้ฮ้องพร่ำเพรื่อ
บ่แล้วบ่ฮ้องความเพลียดิ
แต่ว่ามันฮ้องยามใดมันออกยามนั้นแม่นบ่ก็ยายโกสิเว้าให้ฟัง
อืม มันก็เป็นน่าสนใจดอก
รถเข้า
งวด
บัดนี้ก็
รถออก
มันออกเก้าสามก็โอ้ยป้นฮ้องสามเที่ยสี่เที่ยมันสิหันเลย
สิเออ เออ
อืมมันย้านบ่ซื้อบัดนี้ซื้อบ่งวดเก้า
เออ
บ่
สามเอ้า
เออ
มันคือสิว่าเนาะฮ้องฮ้องบอกสามสี่เที่ยก็บ่ซื้อคือสิว่า
<laughs> บ่ซื้อแล้วเลขก็จักอยู่นำไผแหน่มันก็หลายเนาะผู้ใดก็เว้ามันก็คือซุคนท่านดอก
เออ มันมันก็คือว่านั่นแหละเนาะเออ
อืมรถค้ำรถคูณ
เออ
บัดงวดงวดนั้นฮ้องสี่เที่ยก็บ่ซื้อ
มัน
บ่
งวดออกศูนย์เก้าสามมันงวดนี้ฮ้องสองเที่ยสิซื้อบ่นี่
แม่น บ่
เอ้า
<laughs>
โอ้
เที่ยลูกสาวให้ซื้ออยู่
อืม
จักตัวละร้อยอยู่ตัวห้าสิบบาทอยู่เนี่ย
แต่ เออ แต่ว่า เรียกฝันนี่
เพราะว่าอันนี้บ่มักซื้อเลขหลายหางนี่
เออ
แต่ก่อนนี่ซื้อหลายหางมัน ซื้อคักแล้วมันก็เป็นไงล่ะมัน มันบ่มีเงินซื้อ
อืม
ซื้อหางสองหางถือคือถือ
แม่น
บ่ถือก็แล้วไปอ๋อยายโกเป็นคนใจเดียวรักเดียวนะคะ
บ่ถือก็แล้วไปบ่ถือก็เอางวดใหม่
บัดนี้ก็เลยมักเลขเลขกันฝันหลายเนาะ มันมันเด็ดโพดวันต่อไป
แม่น
ก็เลขรถก็เลยปล่อยไว้
ซื้อร้อยคูณร้อยอยู่
เออแต่ว่ามันก็เป็นน่าสนใจดี กับมัน รถเคยมันเคยฮ้องเคยออกเคยถือกันไหม
แม่น
แต่ว่าโดนๆนี่ออกเทื่อนึงจังฮ้องเทื่อนึงกันบ่
แม่นก็โดนอยู่ยังออกทีหนึ่ง
อ๋อ โธ่ โอ้คุณเติบได้รถคันนี้เนาะ แต่ว่าอยู่เฮียนนี่ก็ ปรากฏว่าก็คือว่าเห็นฮ้องนี่เหรอ
ฮ้องบ่ บ่เห็นฮ้องอยู่ติ
มันฮ้องจักเที่ย แต่ว่าก็ มันก็ออกอยู่แต่ว่าออกออกทางด้านหน้าเด้
เออ เที่ยวมันหั้งบ่ฮ้องว่าติ
เออ สุดสี่สองมันก็ออกออกทางหน้า
<laughs>
<laughs> ทางหลังบ่ออกจักเที่ยเออ มันก็ คันแต่ว่าไปแล้วมันก็เป็นขั้นคุ้นขั้นบ่คุ้นนี่เนาะ แต่ว่าอยู่เฮียนมันก็คุ้นอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปตำไปส้นหยังจักเที่ย
พูนอยู่ มันยังบ่ฮ้องว่าติ
มันบ่ฮ้องเห็นไหมเออ
<laughs>
รถก็หลายคันอยู่แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์มันก็ออกอยู่แต่ว่ามันนั่ง บ่ฮ้องบ่อันนั้นเฮารู้จักแหม
เออเออ
โอ้คันเป็นจังซี่มันก็ถือว่าคูณเติบอยู่เนาะ
เออคำมันออกก็ถือว่าคุ้นเติบแล้วคำมันออกเทียนนี่ที่ร่นสีคว้างวันนี้สิซื้อ
เออ เออ
บัดนั้นหยุดแล้ววันนี้
กัน
ฮะ
บ่มีรถมีรถจักคันนี่
หกเจ็ดขั้นพุ่นแล้ว
เออแต่ว่าคันอื่นบ่ฮ้องจักคันแม่นบ่
บัว
นี่มันก็ถือแสดงว่าคันนี้มัน
ขั้นอื่นมาห้อง
คูณเติบเนาะ แล้วก็ โดนๆจังฮ้องเที่ยหนึ่ง แต่ว่าฮ้องฮ้องเวลาใดนี่
ห้องตีสองเทียแรก
ตีสองเออ
งวดนี้
เออ
ตะกี้งวดมันออกกัน เก้าสามก็ ห้อง ตีหนึ่งตีสองนี่
โอ้กลางเว้นฮ้องบ่นี่
มันห้อง บัว
บ่จักเที่ยบ่
บัวบ่ห้องเสียยามเวียด
แต่ว่าสุดนั้นก็รถ
มีมื้อนี้ล่ะห้องยามมื้อเช้าเจ็ดโมงเช้ามื้อเช้านี่
เออ เออ โอ้มื้อนี้ฮ้องฮ้องเจ็ดโมงเช้า
แม่น
ย้านบ่ซื้อบ่ฮึ
จักว่า
<laughs> โอ้ซื้อซื้อไว้ได้เด้อซื้อไว้ได้เด้อลางเที่ยมันนั่น เพิ่นอยากให้ เป็นโชคให้เฮานั่นแหม
กันไว้ซื้อซื้อตัวละห้าสิบบาท
อืม
ก็สิเบิดสี่ร้อยห้าร้อยก็เลยโอ้ซื้อหรอก
อืม
กันสิซื้อตัวเดียวก็ย่านมันบ่ ออกตัวตรงสิแหม
เออ มันก็
กันกันสิซื้อสี่เก้าตัวเดียวจังซี่ก็ร้อยคูณร้อยจังซี่ก็ ย่านไปออกสามเก้าจังซี่ก็เลยโอ้ย ซื้อหลายสิเบิดหลายคันบ่ซื้อ
มันก็คือว่าแล้วเนาะคันกันมาซื้อบนแล้วก็ไปลงลงนางนำแม่นบ่ล่ะ
เออ เนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าสิซื้อเลขฝันตัวเดียวน่ะซื้อเท่านั้นน่ะ
เออ เออ แต่ว่าเลขฝันก็เด็ดอยู่เดะเนาะ แต่ว่ามันก็ยังมีของใจอยู่กับเลขรถห้องนี่แหละเด้อ
เอาอาจจะเป็นตัวบนตัวล่างก็ได้หรอกมันก็บ่แน่หรอก
เออ ก็เป็นบนเป็นล่างคือว่าล่ะว่า ตัวนี้มันก็มีสามตัวเนาะ อันนั้นก็มีสามตัวคือกัน
เพิ่นก็บอกว่าจั่งซั้นเนาะ
นี่ เออ
ในความฝันก็เลยก็ซื้อตามความฝัน
เออ
เพิ่นว่าซื้อกลับไปกลับมามันก็ถือดอกเพิ่นว่างั้น
เออ โอ้ไปไปไปซ้อมกันได้บัดนี้
เออ
ไปซ้อมมึงทะเบียนรถเนาะโกเนาะอืม
เออไปไป ไปซ้อมมึง
มันมันเป็นจังได เพราะว่ามัน คันถ้าเป็นโชคอีหลีมันก็สิได้อยู่เนาะ
เออ
เออ
ให้ เอฟ ซี ซื้อเลข
เออเอาขอบ
เออสาธุ
ใจหลายๆเด้อโกไอ้ที่ให้
เออเอา
ความฝันให้กระจ่างให้ <laughs> บอกว่ารถห้องนี่นะคันทั้งบ่บอกเว้ากันก็บ่รู้จักเนาะ
อ่า
เอาไปไปเบิ่งก่อนบัดนี้
เอาไป แย่งเพิ่นเบิ่ง
อ่าจังซี่ล่ะอัน เสี่ยโกเราก็ ให้แนวทางแม่นซี่ล่ะเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะเออ นั่นก็ เห็นแล้วฟังแล้วก็กดติดตามให้ได้ครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเอาไปซ่อมเมือง เลขรถไปเบิ่งทะเบียนรถกันมันสิคือเพิ่นว่าบ่ เอาไปเบิ่ง ครับก็ นี่คือทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถอัน เสี่ยโก ที่มันห้องนะครับห้องสองสองมือแล้ว สองเที่ยแล้วนะครับเพราะห้องทุกเที่ยก็ เขาออกอยู่แต่ว่าโดนๆจังห้องเที่ยหนึ่ง เพราะว่ามัน ฮ้อง ให้ฟังหลายมื้อแล้วสองมื้อแล้วท่านว่า นี่ก็เลยสอบถามเพิ่นเว้าสู่ฟัง เสี่ยโกแล้วเว้าสู่ฟังแล้วก็เป็นทะเบียนรถจังซี่แหละครับบอใบไม้ พ่อพาน เก้าสี่ สามเก้านะครับกาฬสินธุ์นะครับ นี่ก็ ติดนั่นไว้นะครับเด้อพิจารณาเบิ่ง เพราะว่ามันก็เป็นจังซี่ล่ะคัน ตะเกาคันถ้า รถฮ้องหรือว่ามีเสียงดังขึ้นนะก็ ชอบอยากเป็นเลขมงคลของ ในทะเบียนรถ นะครับ นั่นก็เป็นซิครับคือเห็นนี่ล่ะ ครับกับพิจารณาญาณเบิ่งเด้อครับเด้อ อ่ามันเป็นโชคเป็นลาภให้เฮานะครับ ทะเบียนรถกระบะของ เสี่ยโกนี่ก็ก็เป็นสิล่ะครับ บอใบไม้พ่อพาน เก้าสี่สามเก้า นะครับเอาเห็นแล้วครับเนาะ ครับก็เป็นลักษณะนี้แหละนะครับเสี่ยโกแล้วก็มีรถหลายคันแต่ว่าก็บ่มีคันฮ้อง แต่ว่าคันนี้ก็เคยฮ้องมาหลายเที่ยแล้วนะครับแต่ว่าก็เคยได้เงินได้ ทองนำอยู่เคยออกอยู่เนี่ยนะ บาดนี้ก็มาฮ้องอีกแต่ว่าโดนแล้วเป็นเดือนสองเดือนแล้วละแต่ฮ้องมามัน ก็ฮ้องตะกี้มันก็เก้าสามพะนะ เพิ่นก็ได้เงินนำอยู่ก็ออกทะเบียนรถนี่แหละครับ บาดนี้ก็ มันก็มาฮ้องอีกก็เลย เว้าสู่ฟังมันว่าลางเที่ย เอฟ ซี อยากได้ เป็นเงินเป็นทองนะครับนะเอาสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับเนาะ พบกันดีในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ